สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ต๋อย ไตรภพโดนไล่ออกบ้านยอมรับแยกกันอยู่เปิดใจพิธีกรผู้เพียบพร้อมต๋อย ไตรภพ ลิมปพัทธ์ที่มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ คลับ ฟรายเดย์ โชว์ ร่วมพูดคุยยาวนานที่สุดเป็นครั้งแรกถึงมุมมองชีวิตที่ได้เปิดใจถึงสาเหตุที่ต้องแยกเตียงกับภรรยาตั้งแต่แรกที่เริ่มใช้ชีวิตด้วยกันพร้อมเล่าถึงวินาทีที่ภรรยาเดินเข้ามาบอกว่าเป็นไม่สบายหนักและหลักคำสอนที่ถ่ายทอดให้กับลูกว่าอย่าเก่งเหมือนพ่อให้เก่งในแบบที่ลูกอยากเก่งโดยเจ้าตัวเล่าว่าเรื่องที่ผมต้องแยกห้องนอนกับภรรยาเพราะผมเป็นคนที่มีความส่วนตัวสูงมากเขาก็เป็นในชีวิตผมกับเขาแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยไม่ตรงกันสักอย่างเลยถ้าผมพูดว่านี่นกเขาจะบอกว่าไม้แต่สิ่งที่เหมือนกันคือความเป็นส่วนตัวสูงทั้งคู่อันนั้นอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งคือผมเป็นคนนอนยากมากผมนอนคืนหนึ่งสี่ชั่วโมงอย่างเก่งแล้วผมนอนตื่นทุกชั่วโมงทุกๆหนึ่งชั่วโมงผมจะตื่นคือตื่นแบบนี้ตลอดพอตื่นมาเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยสิบนาทีก็จะหลับต่อผมไม่ได้มองว่าเป็นความทรมานนะมองว่าเป็นชีวิตในหนึ่งอาทิตย์เราจะตื่นแบบนี้ สามถึงสี่ วันติดๆกันถามว่าพี่แตงภรรยาพี่ต๋อยเคยพูดว่าพี่ต๋อยเลี้ยงพี่ต๋อยดีเกินไปเจ้าตัวตอบว่าอ๋อเรื่องมันเกิดแบบนี้เวลาที่ทะเลาะกันขึ้นมาแล้วเขาทำอะไรไม่ได้แล้วก็หาทางออกไม่ได้เขาก็จะร้องไห้เขาก็ไม่ได้ร้องตลอดพอเขาร้องเสร็จเราก็จะโมโหและพอเขาร้องเสร็จเขาก็จะโมโหมากๆเขาก็จะบอกว่าความผิดอยู่ที่เธอและผมก็งงมากความผิดทั้งหมดมันอยู่ที่เธอเธอเลี้ยงฉันดีเกินไปทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้ฉันไม่ได้เป็นแบบนี้สักหน่อยเมื่อก่อนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ